เมื่อรถยนต์เกิดปัญหา คุณนึกถึงอู่ไหนเป็นที่แรก สำหรับผม ผมไว้ใจให้อู่ราชพฤกษ์ออโต้เซอร์วิสดูแลครับ การเดินทางนั้นก็ไม่ยากครับ เพียงค้นหาคำว่าราชพฤกษ์ออโต้และกดเริ่มเดินทางได้เลยครับสำหรับใครที่มาจากถนนกาญจนาภิเษกให้ขับตรงมาและสังเกตซ้ายมือจะเจอเซ็นทรัลเวสเกตวิ่งตามป้ายแครายเพื่อเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์ขับตรงมาเรื่อยๆ จนเจอทางเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์จุดสังเกตก่อนถึงคือหมู่บ้านสราญสิริทางด้านซ้ายมือ อู่ราชพฤกษ์ออโต้เซอร์วิสนั้นให้บริการซ่อมรถยนต์ทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรปและยังมีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าแรกเข้า เป็นศูนย์ซ่อมเกียร์ออโต้ที่ผมไว้วางใจ โดยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียใต้ อุปกรณ์ตรวจเช็คครบทุกรุ่น เรื่องอะไหล่ไม่ต้องกังวลเลยครับ รอไม่นาน เพราะเขามีสต็อกอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุด พร้อมทีมช่างผู้ชำนาญการในระดับมืออาชีพ ทั้งในและต่างประเทศ ทางอู่ก็มีห้องรับรองคอยบริการอาหารและเครื่องดื่ม หรือรถรับส่งให้บริการสำหรับลูกค้าที่อยากจะไปรอที่ห้างสรรพสินค้าฝั่งตรงข้ามครับสำหรับท่านเจ้าของรถที่เป็นชาวต่างชาติไม่ต้องห่วงเลยครับ ทางอู่ยินดีให้บริการผู้ใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมเล็กน้อยแค่ไหน อู่ราชพฤกษ์ออโต้เซอร์วิสก็พร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ครับ เรื่องรถนึกถึงเรา อู่ราชพฤกษ์ออโต้เซอร์วิส